เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ธรรมอุทยานบ้านแป้ง จังหวัดสิงห์บุรี เหล่าคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญจากหลายพื้นที่ได้เดินทางมาสั่งสมบุญญกริยา ในพิธีทอดผ้าป่ากตัญญูบูชาธรรม บำรุงศูนย์ เติมเต็มทุกสิ่ง และประกอบพิธีจุดประทีปรวมใจถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยมีพระอาจารย์ศักดิ์ชัย คุณยุตโต ท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้เมตตานะครับในการเป็นเนื้อนาบุญ พิธีกรรมเริ่มต้นด้วยคณะท่านเจ้าภาพได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ตามด้วยนะครับริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าของคณะท่านประธานรอง จากนั้นท่านประธานใหญ่ครับได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยใจที่ปีติเบิกบาน นั่นก็คือกัลยาณมิตรวรรณพรไตรเนตรและกัลยาณมิตรสมเชษฐ์เจียรนัยศิลป์ โดยก่อนที่ทุกท่านนะครับจะประกอบพิธีทอดผ้าป่า คณะท่านเจ้าภาพได้ประกอบพิธีจุดประทีปรวมใจน้อมถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรม แด่พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร จากนั้นคณะกัลยาณมิตรทุกท่านได้รวมใจปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ตามด้วยพิธีกล่าวคำอัญเชิญเทวดา และพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยผู้แทนคณะสงฆ์นะครับได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานคณะท่านเจ้าภาพยังได้กล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทธรรม กล่าวคำถวายขีลานเภสัชหรือยารักษาโรค กล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ กล่าวคำถวายผ้าไตร กล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝน นอกจากนี้ยังมีคณะท่านเจ้าภาพจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับได้นำกล่าวคำถวายผ่านระบบซูมออนไลน์ด้วย นอกจากนี้มีการกล่าวคำถวายเครื่องไทยธรรม กล่าวคำถวายข้าวสาร กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน กล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะท่านประธานนำกล่าวคำถวายต่างๆ ได้น้อมนำผ้าไตรและเครื่องไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ซึ่งในวันนั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผู้มีบุญจากทั้งในและต่างประเทศ ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญญกริยา สำหรับบริวารผ้าป่าซึ่งเป็นปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกท่านได้ร่วมกันถวายไว้ในพระพุทธศาสนา จะได้แปรเปลี่ยนนะครับนำมาฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา ให้ก่อเกิดอริยสถานแห่งการเข้าถึงธรรม เป็นศูนย์รวมใจในการทำความดี และก็จะรองรับการขยายงานพระพุทธศาสนา พัฒนาด้านจิตใจและปลูกฝังคุณธรรมความดีนะครับ ตลอดการปฏิบัติธรรมตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทอดผ้าป่านะครับถวายทานในคราใดดวงบุญสายติดในกลางยาวพันวานะครับก็อนุโมทนาบุญกับคณะท่านเจ้าภาพทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันในการสั่งสมบุญญกริยา ซึ่งถือได้ว่าเป็นสามัคคีบุญที่เกิดขึ้นนะครับความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุข อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับและในวันนี้เราจะมีบทสัมภาษณ์นะครับของผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพที่ได้ไปร่วมกันประกอบบุญญกริยาจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมรับฟังในช่วงนี้ได้เลยครับ
รู้สึกวันนี้ปลื้มปิติมากเลยค่ะ เพราะว่าตั้งใจมาทอดผ้าป่า ศูนย์อุทยานบ้านแป้งแห่งนี้ เพราะทราบว่า เป็นดินแดนแห่งบ้านเกิดของหลวงพ่อ ก็อยากจะมาสร้างบุญบารมี เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เมื่อมาแล้วก็รู้สึกว่า ปลื้มพี่น้องวงบุญก็มากันเยอะมาก ทุกคนก็มาด้วยความรักและเคารพหลวงพ่ออย่างมากๆ หลวงพ่อเป็นที่เคารพรักที่สุดของเรา เราปรารถนาที่จะสร้างบารมีกับท่านอย่างใกล้ชิด เราก็ทุ่มเทตั้งใจสร้างอย่างเต็มที่เต็มกำลังความสามารถค่ะ ขอให้พี่น้องวงบุญเดียวกันทุกท่านนะคะ ได้อานิสงส์แห่งบุญนี้ไปด้วยกันทุกๆท่านทั่วโลกนะคะ
วันนี้ที่ได้มามีโอกาสทอดผ้าป่าก็รู้สึกปลื้มปิติใจมาก เพราะว่าที่นี่ ถือว่าเป็นดินแดนที่ ก่อกำเนิดรูปกายของหลวงพ่อธรรมชโยนะครับ ก็ มาเติมเต็มที่นี่ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น นะครับ แล้วก็ ขอเชิญชวน หลาย ๆ ท่านทุก ๆ ท่านที่ยังไม่เคยมาที่นี้ ขอให้ได้มีโอกาสได้มา สั่งสมบุญเพื่อที่จะ เติมเต็มสิ่งต่าง ๆ ที่ยังขาดแคลนอยู่ที่นี่นะครับ เพื่อ เป็นกตัญญูบูชาถวายแด่หลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ ของพวกเราลูกศิษย์ลูกหาของท่านครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ
ก็มีความปิติ ยินดีและมีความปลื้มใจในขณะที่ เราถือผ้าไตรเดินเข้าขบวน มาถวาย ผ้าป่านะคะ เราก็ นึกถึงระลึกนึกถึงพระคุณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยนะคะ ลูกๆทุกคนก็คิดถึงท่าน แล้วก็ มาช่วยกันเติมเต็มสร้างทุกสิ่งให้กับ สถานปฏิบัติธรรมที่อุทยานบ้านแป้งด้วย เพราะว่าเป็นที่ที่มีการบวชสามเณรนะคะ มีการอบรมเยาวชน เป็นอีกศูนย์หนึ่งที่สำคัญของวัดเราที่จะช่วยกันเผยแผ่วิชาธรรมกายนะคะ ให้กับสาธุชนในพื้นที่นี้ แล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ให้มา สั่งสมบุญที่ธรรมอุทยานบ้านแป้ง ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของมหาปูชนียาจารย์อีกที่หนึ่งค่ะ